โอ้เลิกงานกันแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งอีกเหมือนเดิมครับ นี่ก็เลิกงานแล้ว ว้า วันนี้ เจ้าสมพงษ์รับหน้าที่ จกครับทั้งวันเลยครับไม่ได้พักเลยครับ เหมือนหม้อน้ำมันรั่วครับ โอ้แอร์คันนี้เย็นจริงๆครับ เปลี่ยนสายพานใหม่ปุ๊บ หนาวเลยครับ เนี่ยฟันหักเลย งัดต่อครับ เนี่ย ตรงกลางเหมือนมันไม่เต็มครับเหล็กไม่เต็ม มันเป็น งัดครั้งเดียวเองดังปัก ดังปักเลยครับ เรียบร้อย ของเทนะนี่ ฟันเนี่ย พากันเลิกงานแล้วครับ โอ้ดินนี่ ระดับนี้เลยครับอู้ เอ้า คลายย่อยเหล็กอ่ะ โอ้ ไม่เต็มง่ายนะครับเฉพาะเอามาถมตรงเนี้ย เนี่ย ยังเยอะเลย ป๊าน จังใดคือจะเต็ม บัดทีนี้ มันน่าจะมี ที่รับน้ำตรงนี้ครับ ทีมงานเลิกงานกันแล้วครับ ขับรถไถเล่นหน่อยครับ ได้เราเราตัวเอง โอ้ โห เลิกงานแล้วก็เข้าไปที่แคมป์นะครับ จะอยู่ให้นานแสนนาน เนี่ยถ้าเทแบบนั้นฝั่งนี้ก็ต้องเทอีกครับเพื่อทำ slope ไปหากันครับ โอ้ ไม่เสร็จง่ายนะครับ ดูครับ บรรยากาศ เหมือนฝนจะตกนะครับวันนี้ ได้แล้ว เลิกงานแล้วครับวันนี้เลิกงาน หกโมง ห้าโมงครึ่งครับเลิกงาน น้ำท่วมทุ่งนาเลยครับ วันนี้ก็จะมา ขับรถไถนะครับให้ดูทางครับ เหล่าน้อยก็ดันทั้งวัน นี่ก็ได้เวลาพักผ่อนนะครับ ดู ปลา เวลาตบมันไม่กินนะครับ ไม่รู้เป็นปลาอะไร ถ้าแถวบ้านนะ ตบอย่างเงี้ยโอ้มันกินแล้วครับ แป๊บเดียวกินแป๊บเดียวกินนะ เลิกงานแล้วครับ ดูว่าทางตรงนี้ เปื้อนหมดเลยเพราะมัน มันเละครับ ว้า ฮ่าฮ่า อ่า โอ้ลื่นลื่นลื่น ตามได้ถอดธงครับ โอ้เราตรงสับสามเลยสองว่ะ โอ้โหเรียบร้อย ตามตูดถอดธงไป <laughs> วันที่ตกครับโน่นล้อไปถึงโน่นแล้ว เนี่ยติดติด ล้อติดคานหมดเลยครับยังไปได้ เครื่องเป่าลมก็อยู่นี่นะครับ เอาไปไม่ได้ เปียกฝน จอดเปียกฝนเลยอยู่ตอนนี้ นี่ก็ถึง ถึงที่พักแล้วครับ แล้วก็จะจอดเรียงกันอยู่แถวนี้ครับ ก็พักตรงสะพานตรงนี้ครับ ที่อาบน้ำก็ใต้สะพาน ตรงนี้น่าจะมีปลาครับแต่เหมือนไม่มี ปลาไม่ค่อยมี ตกทั้งวันครับไม่เคยได้เลย มาแล้วครับ เฮ้อ ได้เวลาพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ โอ้ เรามาจากไหน โอ
เสียโย้ เดี๋ยว
เจอเจอโจรขโมยรถไถครับ
อ๋อไม่
ฮะ
โอ้สุดเปเราหายไปไหนเนี่ย
กิตนา
ไปย้ายมาโค้ง
อืม
ขึ้นกับน้องที่โทรมา
นี่ก็จอดกันหมดแล้วครับ
โน้ตาปะกิมติงแกเนาะกรีมมันสเน่ฮะ
จมูก โอ้วันนี้รู้สึกว่าไม่เมื่อยยังไงไม่รู้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจครับ